ซี่วิตามินซีสูตร Tone Up ก็เหมือนมีโฟร์ทปกป้องอยู่ในทุกๆวันแล้วนี่นา กันแดด Merci วิตามินซีสูตร Tone Up กันแดดฟิลเตอร์ปกป้องผิว feel แฟน แค่นี้โฟร์ทก็พร้อมดูแลคุณได้ทุกวัน
เหมือนมีเอ่อบุรุษพยาบาลมาดูแลมากกว่า ไม่ทำกับเจนนี่ไม่ feel แฟนเลย นี่ เห็นไหมคะเพราะเจนนี่มองไม่เห็นค่ะ
นะมันมันฉ่ำขึ้นแล้วมันก็สว่างกระจ่างใสขึ้นครับผม
เป็นไหมคะ นี่
ได้ยังได้ยัง อ่ะไปห้าสี่สามสองอ่ะพี่โฟร์ทครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะเพลงใหม่
ไม่ครับใช่ ดีใจมากเลยเพราะว่าร้องเพลงแล้วมีคนร้องตามได้
เออ
กันแบบว่าเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็ดีใจครับ
อืม
เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยประมาณ อ่าหกเจ็ดวันมั้งครับ ใช่ ใช่ได้ล้านวิวแล้วด้วยขอบคุณมากนะครับ
เออ
ทุกคน แต่ว่าดีใจมากดีใจมาก เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้อะไรครับ
อืม
มีครับมีครับมีท่าเต้น ท่าเต้นทั้งเพลงเลยครับ ก็ไม่ยากหรอกถ้าทุกคนอยากเต้นตาม <laughs> ไม่ยากไม่ยากก็สามารถฝึกตามมันได้ครับ
เราเป็นสายเต้นอยู่แล้วเนาะ
สายเต้นไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากเป็นสายเต้นครับ ปีนี้เดินทางมาแบบว่าแนวแนวแบบว่า
เออ
dance dance นิดหน่อย
อืมคือยังไงครับมันจะแบบมาเล่นอยู่ในไลน์ศิลปินอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราก็เข้าอยู่ในในค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีอีก อีกครับ มีเพลงมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ฟังกันตลอดทั้งปีเลยอย่างที่บอก
มันจะมีแนวแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบเออร้องไห้แงแงหรืออะไรยังไงที่มันพีคๆกว่านี้
ร้องไห้แงๆเหรอ อย่างที่ผมบอกอ่าคนเราเนี่ยไม่ไม่ใช่มีความรู้สึกเดียว ความรู้สึกรักและความรู้สึกเดียว ก็คนเราเนี่ยก็สามารถอกหักได้คนเราเนี่ยก็สามารถชอบใครได้
เออ
แอบชอบใครแล้วคนนั้นไม่ชอบกลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลอง
อืม
ลองรอครับ รอรอดูว่าเออต่อไปจะเป็นอะไรบ้าง
อันนี้คือบอกพี่แกงใช่ไหมว่าแบบเออว่าต่อไปผมอยากได้เพลงแบบนี้นะอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับก็คุยคุยกันก็แล้วก็ปรึกษากัน
คือเรามีแผนไหมคะโฟร์ทว่าแบบว่าเราตั้งใจจะออกเพลงนึงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ออกเพลงยังไงล่ะครับ ก็ ก็เดี๋ยวถ้าจะไม่นานครับ เดี๋ยวก็ได้ ฟังกันใช่
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ได้เต้นในเพลงสมใจแล้วก็รู้สึกดีครับ ก็ได้ เขาเรียกว่าได้ทำอะไรที่ อยาก เคยอยากลองทำอะไรเงี้ยเออได้ลอง challenge ตัวเองดูว่าเออถ้าสมมติเต้นทั้งเพลงเลยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อันนี้มีเวลาซ้อมนานไหมคะ
ซ้อมครับ ก็พูดตรงๆว่าเวลาซ้อมไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าก็พยายาม แบบว่าตั้งใจที่สุด เพราะว่าอยากให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยก็
เพราะวันนี้แบบพี่แกงส้มชมด้วยนะ พี่แกงส้มชมว่าใช่ว่าแบบตั้งใจมากทั้งแบบตอนทำเพลงแล้วก็เรื่องเต้นด้วย
จริงเหรอ ชมว่าอะไร
มีเวลาซ้อมไม่กี่คิวอะไรเงี้ย
โอ้ยขอบคุณครับ ชมชม
เออ เต็มเต็มไหมครับ
ประเทศไทยแล้ว น่าจะมีโอกาสนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะมีคอนเสิร์ต ที่ที่ให้ติดตามเหมือนกัน คอนเสิร์ตล่าสุดนี่จะเป็นคอนเสิร์ตชื่อว่า แอล โอ แอล ครับ แอล โอ แอล ใช่ ใช่ใช่ แอล โอ แอล ใช่
แอล แอล นี่จะเห็นเพลงของเรากี่เพลงคะบนเวที
ไม่ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ <laughs> ว่าอ่าเรื่องโชว์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะเข้ากับเพลงนู้นเพลงนี้อะไรเงี้ย
จะ dance เร็วกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม
อาจจะมีเพลง อะไรก็ได้ก็รอติดตาม
อ่ะโฟร์ทโฟร์ทอยากโตไปในเส้นทางศิลปินยังไงบ้าง
ผมอยากโตไปนะครับ ที่จริงผมไม่อยากโตนะผมอยากยืนนี่แหละ หมายถึงอยาก <laughs> อยากโตอยากโตครับ อยากอยากให้ทุกคนเห็นในอีกมุมหนึ่งของผมแล้วกัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมนะ แต่ว่าผมพยายามจะทำเต็มที่ครับ แล้วก็พยายามจะนำเสนอตัวเองในอ่าด้านศิลปินให้ทุกคนได้ดูว่า เออ ผมก็ มี passion ในเรื่องนี้อะไรเงี้ยอ่า ท้ายที่สุดคนจะชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ย ก็ให้เขาตัดสินเองอะไรเงี้ย แต่ว่าผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับว่าผมจะเป็นยังไงนะครับ
แต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะแต่ก็โตขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าในสระน้ำนี่คือเดือดเลย
ไอจีก็แบบ นอกจากโตในศิลปินตอนนี้โฟร์ทโตแล้วค่ะ
เออ โตแล้ว
แล้วทำไมแล้วทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้อ่า
เออ
เด็ก ว่ายน้ำได้นะ
เออแต่คนเขาไม่ได้โฟกัสที่แบบ
เออ
คนเขา comeback กันแบบ
เออว่ายน้ำไง
อ๋อมันเสียวใช่ไหมมันเสียว
มันมาเป็นลอนๆเลยลูก
มันก็ต้องมีนิดหน่อย
คลื่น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 
มันเป็นคลื่นใช่ไหม
เออ
มันเสียวนิดนึง มันเสียวนิดนึงแต่ว่าก็ว่ายน้ำมันก็ต้องว่ายน้ำใครก็ใส่เสื้อแบบว่าสูทว่ายน้ำก็ไม่มีนะ
หนูพูดหนูพูดเองนะ ใช่ไหม
อ่า
คือมันปั้นมาดีแล้วมันปั้นมาดี
มันก็มีอยู่บ้างอะ
เออ
เนี่ยเนี่ยแล้วเรา ไม่เอาเราพูดเราต้องตั้งใจเราอย่าเขินเราอย่าเขิน
เออ
ครับครับ
เขินไหมเขินไหมอะ
เขินนะ
ฮะ
เขินไหม
ทำไมต้องเขินด้วยไม่เขิน
ไม่เขิน
เขินนิดนึงแต่ว่าพี่แซวอะผมก็เขินดิ
แต่คนก็ไปแซวอยู่เยอะ เออ
ไม่ได้พี่ในคอมเมนต์คอมเมนต์เขาก็บอกว่าใครๆก็เข้าไปแซวแบบโตแล้วนะเออมัมมัมมีสู้
เออ
ยังไม่โตครับผมยังไม่โต
คิดนะ
ยังไม่โต
ผมยังเด็กน้อยอยู่
เออ
เราเราฟิตนานไหมอ่ะ
ไม่ได้อยากโชว์ภาพลักษณ์ก็คือแบบว่าเออ feel แบบว่า เออน้องอยู่คอนโดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออถ่ายรูปให้หน่อยว่ายน้ำพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอออยากให้แฟนๆได้เห็นกิจวัตรประจำวันของเราว่าเออทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วซิกแพคนี้มีพอดีไหมคะหรือว่าหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็พอตัว
เอ
อ่า
อตั้งใจขนาดไหนเราจะได้หุ่นแบบนี้
พี่พี่ถามแล้วเนี่ยผมเขินแล้วเนี่ย
เออเราเราฟิตเราฟิตขนาดไหน
ฟิตขนาดไหน
อืม
เออ
ไม่ก็ต้องแบบว่าก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองอะไรเงี้ยให้มันโอเคตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาทำงานจะได้ไม่เหนื่อย
อืม
ตอนนี้พอใจยัง
ครับ
พอใจยัง
ยังที่จริงมันไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเออเดี๋ยว
เอ้า เราก็โปรโมทเมื่อกี้ว่าเต็ม
เอาเราเราแต่ง
ผมโม้ไปงั้นเลยพี่ของ
เอาแล้วเราที่พี่เห็นในไอจีอ่ะ
เอาจริงๆคือมันมันใช้เวลามันใช้เวลาฟิตหรือว่าแบบดูแลยังขนาดไหน ให้เวลาเราออกกำลังกายกี่วันอ่ะอ่ะถามจี้เลยนะ
อ่าถามจี้เลยครับ
เออเออเออ
อ่าก็ผมที่จริงอะผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานจริงๆผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบว่ามันมีเขาๆอยู่เพราะว่าก็เคยออกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
เออพยายามจะคุมอาหารเอาอะไรเงี้ยเออกินผักกิน
อ่า
คาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนให้พออะไรเงี้ย
แต่เขาเขาก็แบบไฟลุกอยู่นะ
ไฟลุกเลยเหรอพี่
เออ
แล้วเราเพื่อนว่าไงเจมีไนน์ว่าไงบ้าง
ตา เจมีไนน์สงสัยเขายังไม่เห็นมั้ง
ยังไม่มาใช่ปะ
เขาเห็นเขาน่าจะเซลหน่อยอ่า
อ่า
อ่าเนี่ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้รู้ว่าชอบ
ไปติดมาจากใครก่อนคำเนี้ย
อะไรครับ
ไปติดมาจากใครก่อน
ติดมาจากใครเหรอ
เออ
ไม่ก็ไม่ติดมาจากใครหรอกไม่มี
เรารู้ความหมายใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร
รู้ความหมายหรือเปล่า
เซลล์อะก็เซลล์อะก็เซลล์อะ
เออ เออ
นะชอบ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 
เราเพิ่งกลับมาจาก
ญี่ปุ่น
ครับ
อืม
ใช่สนุกมากครับสนุกมากได้ไป ได้ไปโชว์ครับก็เพลงนี้ไปไปโชว์ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็ วันแรกกับวันสองก็ได้หยุดพักแล้วก็ได้ไปเที่ยวกับพี่ๆก็จะเห็นตามแบบว่า story เห็นตามโพสต์ที่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับใช่ก็พี่เหมือนเหมือนไปเราได้รู้จักอ่าพี่ๆเพิ่มมากขึ้นครับได้รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาแล้วเขาเป็นไง
ก็เป็นคน บางทีบางคนก็เหนือความคาดหมายนะครับ แต่ว่าก็น่ารักทุกคนครับพี่ใน จี เอ็ม ที วี น่ารัก
ตำนานตกตกรถไฟเยอะแยะเลยของเราเป็นไงคะ
อ๋ออะไรครับ
ที่พี่มีตำนานตกรถไฟกันด้วย
เรามี
เอาเหรอ
เรามีประสบการณ์อะไรบ้างไหมไปญี่ปุ่น
มีเรื่องมาเล่าไหมมีเรื่อง
เออ
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
เจออะไรไหมแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หลอนหลอน
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่มี แล้วเราไปเจออะไรมาบ้าง
เจออะไรครับ
ไปเรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้าง
มันเป็นเรื่อง
เจอแต่
เจออะไรนะ
ไม่มีเจอไม่เจอไม่เจอเพราะว่า ดีหมดครับ
เนี่ยเราขับมีพิรุธอ่ะ ขับแบบมันมีอะไรอ่ะ
ดีหมด
ขำก็มีพิรุธเลย
เหรอ อืม
อ่ะเพราะตอนนี้ซีรีส์เรา
อ้าว มาซีรีส์หน่อย
โอ้ยปวดท้องอะขำอะ ซีรีส์อะ น่าจะใกล้ เกินมาครึ่งทางแล้วครับที่จะปิดกล้องอะไรเงี้ยใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ทำยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็บรรยากาศดีครับดีดี
เออ อะไรอะไร spoil อะไร spoil ให้แฟนๆบ้างคะอะไร spoil ได้บ้าง
ขยาย
เออมันดียังไง
ครับก็ทุกคนก็พยายามตั้งใจผลิตผลงานมาให้แฟนคลับได้ดูอะไรเงี้ยห่างหายจากซีรีส์ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วครับใช่ก็ดูเหมือนแบบว่าไม่นานนะแต่ว่าก็นานอยู่อะไรเงี้ยเออ
อืม
ใครตัวตึงสุดในกอง
ตัวตึงสุดในกองอะ
ตอบตัวเองเลยตอบตัวเอง
จริงอ่ะ คนที่ชื่อป่านเนี่ยแสบมากเลยนะ
อ่า
ป่านเป็นผู้หญิงครับเขาแสบมากเลยดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ
อืม
ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะแต่ว่าเขาไม่เรียบร้อยครับใช่แต่ว่าเขาน่ารักนะเพราะว่าเขามีความเป็นแบบว่าแมนแมนหน่อยอะไรเงี้ยตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าเออถ้าสมมติว่าป่านเข้ามาอยู่ในผู้ชายสามคนอะไรเงี้ยจะรู้สึกยังไงแต่ว่า
อ่า
ป่านน่าจะแมน <laughs> แมนเกือบแมนที่สุดในในกลุ่มแล้วอะไรเงี้ยเออ
อ่ะแล้วอย่างเราอ่ะ
อะไรครับ
เราเป็นสายไหน
ผมสายแบ๊วครับ
โอ้
อ่า
ยังไงยังไง
ล้อเล่นไม่ใช่ก็นั่นแหละครับก็เป็นเพื่อนๆกันรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยก็เวลาทำงานง่ายมากเลย
อ่ะอย่างเจมส์อ่ะอย่างเจมส์สายอะไร
เจมส์สายอะไรครับ สายสายง่วงมาไม่รู้กัน
นอน
ใช่สายนอนอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มีอะไรอีกเอาโชกุนโชกุน
โชกุนครับโชกุนก็น่ารักนะเป็นน้องน่ารักเป็นงานเขาชอบชมผมทั้งวันเลยใช่ก็แบบว่าเอ้ยโหพี่โฟร์ททำไมหล่อจังเลยโอ้โหพี่โฟร์ทโหน่ารักจังเลยชมทั้งวันเลยอะไรเงี้ยมันรู้งานมันรู้งานโชกุน
จะดูเมื่อไหร่เอ่ย
ได้ดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นครับ อ่าน่าจะกลางปีครับประมาณกลางปีครับ ประมาณกลางปีครับ
เราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รอดูเลยเพราะว่า แบ๊วมากในเรื่องอะไรเงี้ยเออแบ๊วกว่า
อย่างโฟร์ททำการบ้านกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ทำการบ้านเยอะมากครับใช่ก็เรียนการแสดงแล้วก็พยายามไปดูซีรีส์อ่า original อะไรเงี้ยเออก็ไปดูมาอะไรเงี้ย
แฟนๆน่าจะตกหลุมรักแน่นอนไหม
ไม่รู้ครับขึ้นอยู่กับคนดูแต่ว่าผมก็ชอบนะ
อ่ะแล้วอย่างเราแสดงเองไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกเออมันมันท้าทายดีเพราะว่า มันเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
บอกว่าเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดีดกว่าตัวที่แล้วอีกหมายถึงว่ามี energy เยอะกว่าตัวที่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เหนื่อยมากแต่ว่าก็พยายามแบบว่า สู้ครับสู้
Energy
ใช่ขุดขึ้นมา
อ่ะ อ่ะมีคำถามจากทางบ้านส่งเข้ามาเขาบอกว่า
บ้านไหน
วันก่อนไลฟ์วันก่อนไลฟ์เนี่ยที่ไลฟ์กันอยู่ญี่ปุ่นอะคุยอะไรกัน
ฮะ
มีคุยอะไรกันที่ไลฟ์ที่ญี่ปุ่นเออ
คุยอะไร
ที่หลบกล้องอ่ะเออยังไง คิดถึง
คิดถึงเหรอ ไม่นะไม่ได้คุยอะไร
อ่า
อย่ามาคิดมโนไปเองนะเธอ
เหรอ
ขอร้อง
ใช่ปะ
ใช่ จริง
หรือจำไม่ได้หรือเปล่าหรือจำไม่ได้หรือเปล่า
อยากได้ยินอะไรอ่ะจริงก็ได้อ่ะ
เออ
อันนี้คือสิ่งที่อยากได้ยิน
เออฟังอ่ะเพลงของเราด้วยแล้วก็
ครับ
แล้วก็ product
ครับก่อนอื่นฝากอ่า Merci นะครับกันแดด Merci ครับก็ปกป้องผิว feel แฟนนะครับ feel แฟนยังไงเดี๋ยวต้องไปรอติดตามครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆ กิจกรรมมากมายเลยครับให้แฟนคลับได้มาเจอกันอย่างนี้ครับแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนมาเจอผมนะครับแล้วก็ เพลงใหม่ครับเพิ่งปล่อยตอนนี้ล้านวิวแล้วครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพลงอ่า CANDIDATE นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ฟัง แต่ว่าถ้าอยากฟังอีกรอบก็ไปฟังได้นะครับแล้วก็สามารถมี challenge TikTok นะครับ ไปดูใน TikTok ได้นะครับ risermusic นะครับผมฝากด้วยครับ นิดนึงเหรอ่ะ ไม่ได้ถ้าอยากดูไป risermusic ไม่ได้ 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 อ่านิดนึงก็ได้
อันนี้เดินนิดเดียวของพี่นั่นตามอ่ะ
เออ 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 ตบมือสิครับรออะไรครับผม
อ่า
ขอบคุณค่ะ